ดูการ สะบัดตัวเหวี่ยงตัวของสนามแม่เหล็กโลก เห็นไหมครับภาพรวม แล้วพอเรามาแยก ดูครับอันนี้สะบัดลง ขนาดนี้ ห่างศูนย์กลางเยอะไหมครับ อันนี้ไปทางตะวันตกโอ้โหทะลุขอบนะ ทะลุขอบออกมาเลย เนี่ย อันนี้ทางขึ้นเหนือ จึงบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันก็ลงใต้เนี่ยโลกมันอีกแกว่งเอียงเนี่ยที่ว่าเราตอนนี้สถานการณ์ ถือว่าหนักนะครับเพราะว่า ถ้าที่จำได้ ผมไม่เคยเห็นมันทะลุกรอบนี้มาก่อน คือมันแกว่งสะบัดสะบัดเนี่ยผมไม่เถียงแต่ว่าไม่เคยทะลุกรอบทะลุเฟรม ถือว่าเขาได้รุนแรงมาก ทั้งที่ลมสุริยะก็ ถามว่าแรงเยอะไหมมันก็ พันกว่าเคยเจอบ่อยๆครับแต่ว่าการสะบัดตัวของ สนามเรียกโลกไม่เป็นแบบนี้ไง เพราะว่าการมันที่มันอ่อนตัวมันมีปัญหาเยอะ การตะแบ่งตัว แกว่งนี่คือภาพรวมทั้งหมด การหนีศูนย์กลาง ชัดเจนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยครับ